สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ Reset Factory ของเครื่อง Epson นะครับ ที เอ็ม ที แปดสอง เอ็กซ์ นะครับผมลำดับแรกนะครับผมให้เรากดปุ่ม feed ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ รอจนกว่าเครื่องจะ self test ออกมานะครับผม โอเค อันนี้เครื่อง self test ออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรากดปุ่ม feed ค้างไว้อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่จะเข้าเมนูนะครับ อ่า ตอนนี้สังเกตว่ามันจะมีเมนูนะครับผม ห้าเมนูนี้นะครับ เมนูที่เราจะเข้าไปก็คือเมนูที่สี่นะครับผมก็คือ Restore Default Value นะครับ การเข้าก็คือกด สี่ ครั้งนะครับ แล้วครั้งครั้งที่ ห้า กดค้างไว้นะครับ เหมือนเป็นการ enter นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ครั้งที่ ห้า กดค้าง โอเค เราก็จะได้เข้ามาในเมนูของ Reset Default แล้วนะครับผม วิธีการ Reset ก็คือเราจะเลือกเมนูที่ สอง เลยนะครับ ก็คือ Restore แล้วก็ Delete ข้อมูลที่ตั้งค่าไว้ให้หมดเลยนะครับ เหมือนกับเครื่องเป็นเป็นค่าโรงงานมาเลยนะครับผม ก็คือกด สอง ครั้งแล้วครั้งที่ สาม กดค้างไว้นะครับผม หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ค้างไว้ครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ถ้าเครื่องปริ้นขึ้นมาโชว์ Status Restore Default แล้วก็คือถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วครับ